สวัสดีค่ะวันนี้จันเจ้าเมืองช้างก็พาพี่ๆมารับชมต้นผักสาบหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผักอีนูนพี่เคยเห็นกันบ้างไหมคะผักสาบนะคะ
พี่
เป็นผักที่อยู่ในป่า แต่ตอนนี้นะคะได้นำมาพัฒนาสายพันธุ์จากที่อยู่ในป่านะคะ ให้ผลผลิตปีละครั้งพัฒนาสายพันธุ์มาเป็นพันธุ์ทวายพันธุ์ทวายนะคะ
พัฒ ซึ่ง
ให้ผลผลิตตลอดทั้งปี ต้นชำนี้นะคะ จันเจ้าตัดกิ่งมาจากต้นตัวแม่ที่ออกลูกออกผลแล้วนะคะ
ที่
กิ่งที่เรานำมาปักชำจะได้ต้นตัวเมีย100%
คะ กิ่ง
ของต้นผักสาบนะคะ จะไม่ใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะจันเจ้าจะตัดออกมาประมาณ1คืบปักชำลงไปในดินก็เหลือประมาณนี้ซึ่งจะมีตานะคะ
จะ ซึ่ง
ให้ต้นผักชำได้แตกยอดแตกใบพี่ๆบางท่านนะคะ
แตก
สงสัยว่ากิ่งอาจจะใหญ่กิ่งก็ประมาณนิ้วก้อยของจันเจ้าเลยค่ะ
กิ่ง
หรืออาจจะเล็กกว่านิ้วก้อยก็ได้ค่ะ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะคะ เราปลูกลงไปก็ต้นก็จะใหญ่เหมือนเดิมค่ะ กิ่งตัวนี้นะคะ เป็นกิ่งที่พร้อมที่จะออกดอกแล้วถ้าจันเจ้าปล่อยไว้ไม่ตัดกิ่งมาชำกิ่งนี้นะคะ
ซึ่ง กิ่ง
ก็จะให้ผลผลิตเราเป็นผล แต่จันเจ้านะคะ จะไม่เก็บให้ออกผลนะคะ จันเจ้าจะเอากิ่งมาชำพอเราชำไปแล้วนะคะ ก็จะติดดอกติดผลแบบนี้เลยค่ะ แต่รอให้กิ่งมีใบก่อนนะคะขนาดนี้นะคะ
กิ่ง
เราจะไม่เก็บผลเก็บดอกเพราะว่าเราต้องเลี้ยงลำต้นก่อน
ไว้
เดี๋ยวถ้าน้องมีใบนะคะ จันเจ้าก็จะเด็ดผลออกค่ะผักสาบนะคะ
กิ่ง
จันเจ้าก็จะเอาแบบกิ่งทั้งติดผลแล้วแล้วยังไม่ติดผลมาชำนะซึ่งบางทีชำไปแล้วก็จะติดดอกติดผลไม่แนะนำให้เอาไว้นะคะแล้วใช้เวลาการชำกิ่งต้นผักสาบนะคะ
นะคะ แต่ คะ
ใช้เวลาประมาณ2 เดือน 2 เดือนก็จะออกใบแล้วก็ออกยอดแบบนี้เลยค่ะ
เดือน
คือถ้ากิ่งมียอดแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือพร้อมลงดินได้ เราจะไม่ปล่อยให้ยอดยาวเกินไปนะคะ
ได้
เพราะถ้าหากเรานำไปปลูกนะคะ
คะ
ต้นจะชะงักค่ะ ดังนั้นการปลูกก็คือมียอดออกมาแล้วก็เราสามารถปลูกได้ต้นผักสาบนะคะ
ค่ะ ได้เลย
ปลูกง่ายดูแลง่าย ชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขัง
ชอบ
ทนแดดทนฝนค่ะปลูกครั้งเดียวนะคะ
ค่ะ
อยู่ได้นานมากแค่เราตัดแต่งกิ่งใบเรื่อยๆ
เพียง
ก็จะให้ผลผลิตตลอดเลยค่ะ